อ่านะครับนั่นคือที่มาที่ผมมาพูดวันนี้ก็คือการ บิดเบือนอายะกุรอานซูเราะห์บากอเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยสองของคุณฟาริดแหละครับนี่คือประเด็นนะคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่รู้ประเด็นด้วยนะครับทำไมผมต้องใช้คำว่าบิดเบือน นะฮะเพราะเนื้อหาที่คุณฟาริดอ่านเนี่ยไม่ปรากฏอยู่ใน คัมภีร์อัลกรุอานเล่มใดในโลกใบนี้ที่มุสลิมใช้กัน ไม่รู้ว่าในของชีอะห์นี่มีไหมนะ ไม่รู้ในของบาไฮนี่มีไหมนะแต่ในของคัมภีร์อัลกรุอานที่มุสลิมใช้กันทั่วโลกไม่มีนะครับคุณฟาริดแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาคุณฟาริดครับไม่มีครับ ผมเนี่ยยอมรับความรู้น้อยแต่อย่างน้อยเนี่ยผมเนี่ยจบป.เนาะมา เรียนอัลกรุอานเรียนฮะดีษผ่านตาดีกาตอนเด็กๆก็ไปอ่านกรุอานกับครูบาอาจารย์ตอนเด็กเนี่ยยังไม่เข้าเรียนป.เนาะเลยเนี่ยผมก็อ่านกรุอานได้แล้วนะฮะเพราะเราเราอ่านกรุอานตั้งแต่เด็กๆนะมีการสอนการเรียนกันอยู่นะ เอ่อแล้วก็เข้าอยู่ป.เนาะเนี่ยเราก็ถูกสอนเรื่องการอ่านกรุอาน นะฮะวิธีการอ่านตัจวีดสอนวิชานาฮูซอรอบตอนอยู่ม.สามอย่างที่ผมบอกผมก็ต้องเรียนวิชานะฮูซอรอบแล้วนะผมจำได้เลยตอนนั้นท่องกันนะในห้องเนี่ยท่องเรื่องนะฮูซอรอบเนี่ยท่องนะครับเอ่อฟาแอนมุดอรอฟาแอนฟิอลุนมาดีอะไรต่างๆนะครับ
ซึ่งซึ่งอายัดเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้พี่น้องฟังแล้วก็พร้อมความหมายนะครับส่วนรายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับการตัฟซีรเนี่ยอันนี้ผมจะไม่ลงลงลึกนะครับผม เอ่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะกอติลูฟีซะบีลิลลาฮิลลซีนะยุกอติลูนะกุมวะลาตะตะดูอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีน วะกตุลูฮุมฮัยซุ ซะกิฟตุมูฮุม วะคริจูฮุมมินฮัยซุอัครุจูกุม วัลฟิตนะฮ์ อะชัดดุมินัลกัต วะลาตุกาติลูฮุมอินดัลมัสยิดิลฮารอมฮัตตายุกาติลูกุมฟีฮ์ ฟะอินกาติลูกุมฟักตุลูฮุมกะซาลิกะญะซาอุลกาฟิรีน
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
อัชชะฮรุนฮารอมบิชะฮรินฮารอม วัลฮุรุมาตุ กิซอส ฟะมันยะตะดาอะลัยกุมฟะตะดูอะลัยฮิบิมิสลิมะตะดาอะลัยกุม วัตตะกุลลอฮะอะละมูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีน
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
ใช้ใช้คำห้ามปรามให้รุกรานอย่างชัดเจนวะกอติลูฟีซะบีลิลลาห์อัลลซีนะยุกอติลูกุมวะลาตะอ์ตะดูอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีน
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
จะพบว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พูดถึงเรื่องความแตกแยกในเชิงตำหนิ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تتفرقوا สู่เจ้าจงยึดมั่นในสายเชือกเดียวกันและจงอย่าแตกแยก
อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลกาฟีอายะที่สิบสองอายะที่สิบสามว่าอินนะฮุมฟิตยะพวกเขานี่เป็นคนหนุ่ม ที่อามานูบิร็อบบิฮิมที่อีหม่านยึดมั่นต่อ พระผู้อภิบาลของพวกเขา อัลลอฮ์บอกเล่าต่อไปว่าลันตะดะอูคนกลุ่มนี้เขาพูดว่าไงต่อครับ ลันนะดะอูมินดูนิฮิเขาจะไม่เรียกร้องอื่นอื่นใดเลยเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
وتمت كلمة ربك صدقا وحقا، صدق في الأقوال وحق في الأحكام.
ทำไมผมต้องใช้คำบิดเบือน อันกรุอาน เพราะ ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ประเด็นโจมตีประเด็นศาสตร์โคนเรื่องอายะสิบเจ็ด คนพวกนี้โจมตีเชคริฎออะห์มัดซะมาดี ว่า บิดเบือนอายะสิบเจ็ดทั้งทั้งที่ข้อเท็จจริงถ้าพี่น้องดูคลิปเนี่ยไม่มีการอ่าน เอ่ออะไรติดไม่มีการผิดพลาดไม่มีการอ่านผสมผสานมั่วเหมือนของฟาริดเลยนะ แต่การนำทัศนะต่างๆของอุลามะที่ตัฟซีรกุรอานเนี่ยมาอ่านให้ฟังและอ่านถูกต้องด้วยเนี่ยก็ยังถูกกล่าวหาว่าบิดเบือน อ่านถูก ยก ฟัตวายกตัฟซีรตำรามาอ่านให้ฟังขึ้นชาร์ตอาหรับอ่านโป้ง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 ถูกชัดเจนทุกตัวอักขระ ยังถูกกล่าวหาว่าบิดเบือนกุรอานแล้ว นายฟาริดอ่านผิดอย่างนี้ล่ะบิดเบือนไหม
ตัฟซีรอิบนุกะซีรนะครับอาจารย์ ตัฟซีรอิบนุกะซีรก็คือเล่มนี้แหละอาจารย์แต่ผมเอามาเป็นเล่มนี้จะได้จะได้เป็นหลักฐานยืนยัน ตัฟซีรอิบนุกะซีรแต่ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในเล่มแรก คือบางอันมันไม่อยู่เล่มเดียวแต่อันนี้มันอยู่เล่มที่สองแต่ก็อยู่ตัฟซีรเดียวในในเรื่องในในเรียกว่าในตัฟซีรของอิบนุกะซีร อิบนุกะซีรไปอธิบายอายะนี้อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วทำไมอิบนุกะซีรอย่างนี้ผมไม่รู้ครับก็ไปถามอิบนุกะซีร อิบนุกะซีรว่าไงครับ وقد ضرب الله سبحانه وتعالى อันนี้ผมขอแค่นี้นะครับว่าที่จะผมอาจจะมีโอกาสกล่าวถึงมุญาฮิดในสมัยตาบีอีนก็มี ضرب الله سبحانه وتعالى ยกตัวอย่างفي أول سورة البقرة ในต้นซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ مثلين ناريا ومائيا ยกเป็นตัวอย่างสองอุทาหรณ์ ضرب الله سبحانه وتعالى ยกตัวอย่างفي أول سورة البقرة ในต้นซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ مثلين ناريا ومائيا ยกเป็นตัวอย่างสองอุทาหรณ์ ضرب الله سبحانه وتعالى ยกตัวอย่างفي أول سورة البقرة ในต้นซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ مثلين ناريا ومائيا ยกเป็นตัวอย่างสองอุทาหรณ์ ضرب الله سبحانه وتعالى ยกตัวอย่างفي أول سورة البقرة ในต้นซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ مثلين ناريا ومائيا ยกเป็นตัวอย่างสองอุทาหรณ์ พี่น้องอิหม่ามอิบนุกะซีรกำลังบอกว่า อุทาหรณ์แห่งไฟ ที่อัลลอฮ์ได้ยกในกุรอานนั่นก็คืออุทาหรณ์ของที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกไปเลยมันก็เป็นอุทาหรณ์ที่กล่าวถึงท่านนบีเองเพราะท่านนบีพูดไว้อย่างชัดเจนว่าอุปมาฉันกับพวกท่านอุปมาดังผู้จุดไฟคนหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวกับอะไร